เพราะเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าก็ เช่นนั้น ผู้มีปัญญาจึงจะเห็น ด้วยใจ ด้วยดวงตาภายในคือตาของใจได้แก่ปัญญาความสว่างนี่ได้ในบทปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ พระธรรมนี่แหละรวมในธรรมคุณว่าอย่างนี้แต่ที่นี้ พวกเราพึงเข้าใจว่าศาสนาพุทธของพวกเราเนี่ย มีจริงประเสริฐจริงนี่พึงรู้ด้วยเถิดให้สมกับพวกเราชาวไทยเป็น ชาวพุทธ ว่าถือศาสนาพระพุทธเจ้าของพวกเราจริงๆ สมกับเป็นเจ้าของศาสนาสมกับเป็นผู้มีสิทธิ์ ที่จะได้ส่วนจากศาสนานี้ความจริงนั้นที่เป็นพระธรรมอันแท้จริงในพุทธศาสนาของพวกเรานี่ อริยสัจ ทั้งสี่ อันนี้แหละ อริยสัจสี่นี่แหละ เป็นยอดแห่งศาสนา เป็นแก่นแห่งศาสนา เป็นที่สุดยอดแห่งศาสนาเพื่อแต่ตำรับตำราแบบแผน ที่เรียกว่าสันทิฏฐิโก ในที่นี้อากาลิโก พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วสว่างไสวยิ่งกว่า สว่างไสวยิ่งกว่าดวงแก้วมณีโชติ ที่วางไว้เหนือผ้ากันฝนอันสะอาดเป็นของไม่เลือกกาลเวลาไม่เลือกฤดู ต้อง ไม่ได้เลือก ชั่วโมงนาทีใดๆทั้งหมด คือเป็นของจริงยืนตัวสว่างทุกทิศ ต่างจุด ลาลิโก อิปัตติโกพระธรรมของจริงนั้นเป็นของที่มีเหตุผล บริบูรณ์ทนต่อความพิสูจน์ของผู้มีปัญญาได้ทุกเมื่อผู้มีปัญญาแล้วจะพิสูจน์ประการใด คือทดลองปฏิบัติดู ให้เกิดปัญญาสว่างขึ้นและจะเห็นพระธรรมนั้น โดยจะคัดค้านไม่ได้ต้องยอมรับว่าเป็นของจริงแท้ ไม่ผิด เอหิปัสสิโกเป็นของอันบุตรคนจึง จะเป็นชวนผู้อื่นมาดูมาชมได้ คือท้าได้ ว่าถ้าไม่จริงแล้วก็อย่าเชื่อให้พิจารณาด้วยปัญญาของตนเสียก่อนให้เห็นชัดด้วยปัญญาของตนแล้วจึงค่อยเชื่อภายหลังนี่เป็นความหมายของศรัทธาขั้นสูง แต่ว่าศรัทธาขั้นต้นเนี่ยยังไม่ได้ปัญญาที่จะต้องเชื่อเองเมื่อใด ก็ต้องเชื่อผู้อื่นไปก่อนจนกว่าจะได้ปัญญาสว่างแล้วก็จะ เชื่อด้วยปัญญาของตนเองอย่างนี้พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว เป็นของจริงดินจริงตัว โอปนยิโกเป็นของอันบุคคลพึงจะ นำมาสู่ตนได้ ด้วยทางกายทางวาจาทางใจที่ไม่เหลือวิสัยถ้าพระธรรมนั้นเป็นของเหลือวิสัยที่มนุษย์จะทำให้เกิดให้มีไม่ได้แล้วพระพุทธเจ้า พระองค์ไม่ทำให้เสียเวลา ที่จะสั่งสอนศาสนาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมส่วนใหญ่ทั่วโลกเพราะ ประกาศได้สั่งสอนได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเหลือวิสัยมนุษย์เสียแล้ว อันนี้เป็นของไม่เหลือวิสัยจริงๆไม่เหลือวิสัยมนุษย์จะทำได้เลยเอหิปัสสิโกพระธรรมอัน รุ่งเรืองอยู่ด้วย แสดงของจริงเป็นนี้เป็นของอันผู้มี อันเป็นของอันวิญญูชนผู้มีปัญญาจะพึงเห็นแจ้งเฉพาะตัว นี่หมายความว่าจะเห็นแทนกันไม่ได้ของใครของมันแม้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสแล้วว่าเราตถาคตปฏิบัติแทนใครไม่ได้ แต่เป็น แต่ผู้บอกทางให้ เท่านั้นอันนี้ เป็นของจำเป็นจริงๆว่าตัวใครตัวมัน